ทุกคนเคยได้ยินตำนานเรื่องผีกระหังไหมครับ ผีที่บินได้ในยามค่ำคืน แต่รูปร่างของมันไม่เหมือนผีตนไหนที่คุณเคยเห็นหรือว่าที่จินตนาการมาก่อน ผีกระหังตามความเชื่อบางพื้นที่จะมีปีกเป็นกระด้งขนาดใหญ่ติดไว้ที่แขนทั้งสองข้าง และมีหางเป็นสากตำข้าวยาวๆ ลากไปข้างหลัง เวลาออกหากินตอนกลางคืนจะมีเสียงดัง ซึ่งเป็นเสียงของกระด้งดังลั่นสนั่นกลางทุ่ง ว่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านชอบเล่นของ ชอบเล่นไสยศาสตร์ เขาฝึกวิชาเหาะเหินเดินอากาศ เพื่อไปขโมยของกินในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นของกินของคนอื่น แต่ว่าในคืนหนึ่ง เขาทำพิธีเรียกวิญญาณออกจากร่าง ใช้เครื่องประกอบพิธีคือกระด้งจำนวนสองใบ กับสากตำข้าวหนึ่งอัน แต่ว่าการทำพิธีนี้เกิดความผิดพลาด วิญญาณของเขาไม่สามารถกลับเข้าร่างได้เหมือนเดิม ร่างของเขาเป็นครึ่งคนครึ่งผี กระด้งสองใบที่เคยใช้ทำพิธีกลายเป็นปีก สากตำข้าวที่ใช้เป็นเสาเวทมนต์ ผีกระหังนั้นออกหากินในตอนกลางคืน กินของสกปรก กินของโสโครก ซากสัตว์ หรือแม้กระทั่งของสดๆ และถ้าคุณเห็นมันบินผ่านหัวไป ให้รีบกลับเข้าบ้านทันที เพราะเชื่อกันว่ามันจะนำโชคร้ายมาให้ คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า ถ้าได้ยินเสียงกระด้งกระพือดังๆ กระพือแรงๆ หรือเสียงสากลากพื้นดังกึกกึกกักกัก แสดงว่าผีกระหังนั้นอยู่ไม่ไกลจากคุณนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันผีกระหัง ชาวบ้านมักปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด และบางบ้านวางของมีคมไว้ธรณีประตู เชื่อกันว่าผีกระหังจะไม่กล้าข้ามธรณีประตูเข้าไปในบ้าน แม้ในสมัยนี้จะมีคนบอกว่าเป็นแค่ตำนาน แต่ในบางหมู่บ้านยังมีคนได้ยินเสียงกระด้งในตอนกลางคืน คืนนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงกระด้งดังพึบพึบพับพับ พึบพึบพับพับ อย่าเปิดประตูออกไปดูนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ